ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมวิทย์สหไทยเซลล์แอนด์เซอร์วิสตัวแทนจำหน่ายเครื่องเสียงแบรนด์เนมชั้นนำจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็วันนี้จะมา ทดสอบไมโครโฟนนะครับ ไมค์กระเดื่องนะครับ คลิปที่แล้วทำไปเนี่ยจริงๆผมรอไมโครโฟนตัวหนึ่งอยู่ แต่ว่าของมันยังไม่มาก็เลย test ไปแค่ 2 ตัวก่อนเป็น Sennheiser กับ Shure ซึ่งเป็น ไมค์กระเดื่องนะครับ แต่ว่าเสียงพูดเบาไปหน่อยหนึ่งก็เลยคลิปเนี้ยของมาแล้วที่อยากจะทำจริงๆคือ 3 ตัวนี้ที่จะทดสอบให้เพื่อนๆฟังนะครับว่ามันมีความแตกต่างยังไงทั้งในเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วก็ เรื่องของราคานะครับ ตัวแรกนะครับที่ทำไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเจ้า Shure Beta 91A นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็น Boundary ไมค์กระเดื่องนะครับ ใช้ได้ทั้งกระเดื่องและเปียโนซึ่งคลิปที่แล้วอธิบายไปแล้ว แล้วก็ EQ นี้ปรับเป็น flat นะครับ ไม่ได้ cut นะฮะปรับเป็น flat เอาไว้ครับผม ส่วนตัวถัดมาก็ เจ้า Sennheiser นะครับ Sennheiser E 901 ก็เป็นไมค์กระเดื่องแบบ Boundary ไมค์เหมือนกันนะฮะ จากยี่ห้อ Sennheiser นะครับ Sennheiser จะไม่มีตัวปรับ EQ อะไรนะฮะ ครับผม แล้วตัวสุดท้าย ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในปัจจุบันนะฮะ ก็คือเจ้า Behringer นะครับ Behringer BA19A นะครับ ก็ เรียกได้ว่าเขาเอา 2 ยี่ห้อเมื่อกี้มาผสมกันนะครับ ทั้งเรื่องรูปแบบอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีที่ปรับ EQ เหมือนของ Shure นะครับ เป็น low cut นะครับ ก็มีไฟให้นะครับ เป็นไฟสีฟ้าเวลาเราปล่อย phantom มาก็จะรู้ว่ามันมีไฟ ที่บอกว่าเอามารวมกันเนี่ย เพราะว่า เรื่อง boundary mic นะครับ ลักษณะ grille ต่างๆนะครับ จะเหมือน Shure แต่ว่า ตัว body เนี่ย จะเหมือน Sennheiser นะครับ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ครับ ครับผม ก็ผม ก็อัดเสียงมาทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ ก็ใช้โปรแกรม Reaper นะครับ Reaper ซึ่งจะ playback ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็คืออัดมาเนี่ย3ไมค์เลยพร้อมกัน โดยที่เอาไมค์เนี่ยเอาวางไว้ใน กระเดื่อง OC ตัวนี้นะครับ ก็ อัดมาไว้หมดแล้ว3 track ก็ track ละ1 channel นะครับ ก็อันแรกที่จะเปิดให้ฟังเลยเนี่ย จะเรียงจาก Shure Beta 91 Sennheiser 901 แล้วก็ Behringer จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับสำหรับที่จะเปิดให้ฟังคือรอบแรกเนี่ยจะ off EQ นะฮะ ก็คือ EQ ของทุก channel เนี่ย จะไม่เปิดเลยนะฮะ จะให้ฟังเพียวๆก็คืออัดตัวไมค์กลองเข้ามาเนี่ย เพียวๆ เข้ามาที่คอมพิวเตอร์เลยแล้วก็เปิดเข้ามาโดยไม่ผ่าน EQ อะไรเลยนะครับ ทั้งหมดนะฮะไม่มี EQ ไม่มี gate ไม่มีอะไรก็ เดี๋ยวลองฟังกันดูว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ Shure นะครับ เดี๋ยวให้ลองฟังอีกทีนะครับ เริ่มจาก Shure ก่อนนะครับ Sennheiser ครับ Behringer Shure นะครับ ครับ ก็จะเรียงเป็น Shure Sennheiser Behringer นะครับ วน3อันแบบนี้ ต่อไปจะเปิด EQ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเริ่มจาก Shure เหมือนเดิมนะฮะ ครับ เดี๋ยวจะเริ่มจาก Shure อีก ทีหนึ่งนะครับ Sennheiser Behringer นะครับ ครับ ก็ ลองฟังแล้วก็เอาไว้ตัดสินใจนะครับว่า เพื่อนๆอยากเลือกตัวไหนสำหรับ Shure กับ Sennheiser เนี่ยราคามันเท่ากัน 9,990 บาทนะครับ แต่เจ้า Behringer เนี่ย 2,000 กว่าบาท แล้วก็กลองที่ผมใช้อัดเนี่ยคือข้างในไม่ได้บุอะไรนะครับ ก็เอาไมค์เนี่ยวางเลย แล้วก็อัดเสียงออกมาเลย ไม่ได้มีหมอนไม่ได้มีฟองน้ำอะไรครับผมก็ เอาไว้เป็นทางเลือกครับ ถ้าสนใจเจ้า Behringer ราคาประหยัดเนี่ย 2,000 นิดๆเนี่ย ก็ทักเข้ามาได้ครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ก็ ใช้งานได้ไม่ได้แย่อะไรครับ เสียงดีใช้ได้เลยสำหรับราคามันนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้ 4 ตัวถึงจะได้ Shure หรือ Sennheiser นะครับ แต่ ถ้าอยากได้คุณภาพสูงก็ เลือกซื้อกันได้นะครับ ทั้ง 3 ตัวก็ผมมีขาย ทั้ง 3 ตัวนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ